อันนี้สองสาวผวา เพื่อนชายลวงเข้าห้องเช่า สี่หนุ่ม หวังจุอานั่น บ่ได้ฟังข่าวจุอาโดนแล้วพี่น้อง <laughs> วันศุกร์อ่านข่าวจุอาให้ฟัง ให้ฟังเพื่อพี่น้องจะได้สบายใจนะครับ ขาดประเด็นข่าวจุอานี่ เออสองสาวผวาเพื่อนชายออกอุบายชวนไปกินข้าว ก่อนหลอกพาไปห้องเช่าหวังข่มขืน ฮึดสู้ พากันวิ่งหนีเตลิด ก็เลยร้องขอความช่วยเหลือ อยู่ในพื้นที่ไหนนี่ จังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ตีสามครับของเมื่อคืน ร้อยตำรวจเอกชัยยงอัมพันเสนรองสารวัตร รองสารวัตรเวรสอบสวนสภ.กบินบุรีรับแจ้งเหตุมีหญิงสาวถูกเพื่อนชายหลอก ไปทำมิดีมิร้าย ภายในห้องเช่าแห่งหนึ่ง และได้พากันหนีออกมาขอความช่วยเหลือบริเวณหน้าร้านสะดวกซื้อ ที่ตลาดไทยประคองตำบลเมืองเก่าอำเภอกบินบุรีจังหวัดปราจีนบุรี หลังจากรับแจ้งจึงรุดไปตรวจสอบเพื่อให้การช่วยเหลือ ที่เกิดเหตุพบหญิงสาววัยรุ่นสองคน ยืนอยู่ที่หน้าร้านสะดวกซื้อด้วยท่าทีหวาดกลัว หญิงสาวทั้งสองให้การว่าตนเองกับเพื่อนถูกเพื่อนชายที่รู้จักคบหากัน หลอกให้มาที่ห้องเช่าของเพื่อนชายอีกคนหนึ่ง โดยนางสาวฝนนามสมมุติอายุสิบแปดปีหนึ่งในผู้เสียหายกล่าวว่า ตนนั้นเป็นชาวอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี เมื่อช่วงค่ำของวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมา นายปองก็นามสมมุติเพื่อนชายได้โทรศัพท์มาหาและบอกว่าจะมารับไปเที่ยว เที่ยวเสร็จแล้วก็จะพาไปส่งที่บ้านดอกนางสาวฝนกล่าวต่อว่าตนจึงชวนนางสาวน้ำนามสมมุติอายุสิบเก้าปีซึ่งเป็นเพื่อนสาวมาด้วยกัน คือพ่อแม่ก็บอกเอาไว้ว่าถ้าจะไปไหนต้องมีเพื่อนไปด้วยมันจึงจะปลอดภัย เออทีเนี้ยนางสาวฝนก็เลยชวนนางสาวฟ้า ซึ่งเป็นเพื่อนสาวมาด้วยกันโดยนายสมปองพาไปเที่ยวที่อำเภอกบินบุรี จังหวัดปราจีนบุรี นะ หลังจากกินข้าว กินข้าวกินปลาเสร็จ ก็บอกว่าจะพากลับไปส่งที่บ้าน แต่ก็ขอแวะหาเพื่อนที่ห้องเช่าก่อน นี่แหละครับตามสไตล์ ของผู้บ่าว <laughs> ก็กะว่าจะเอาไปจุอ้านี่แหละ เมื่อมาถึงที่ห้องเช่าแห่งหนึ่ง ได้ไปพบกับนายสมหมาย นามสมมุติซึ่งเป็นเพื่อนของเขานั่นแหละ เขาก็กะว่าพาไปหาเพื่อนแล้วก็คงจะไปกินเหล้ากันต่อ หันพ่อได้กันมันได้ว่าผู้สาวสองคนเขาก็นัดหมายกันแล้วเนาะนางสาวฝนกล่าวอีกว่า จากนั้นนายสมหมายได้พยายามดึงตัวนางสาวน้ำเข้าห้องก่อนแต่นางสาวน้ำก็พยายามขัดขืนตนเห็นเพื่อนถูกดึงตัวเข้าห้องและขัดขืนจึงรู้ว่าเพื่อนชายของผู้บ่าวเรานี่แหละเพื่อนชายเราพยายามที่จะลวนลามและจะทำไม่ดีไม่ร้ายเพื่อนเราตนกับเพื่อนสาวจึงต่อสู้ด้วยกันนะครับเพราะผู้ชายเขามีทั้งหมดมันไม่ใช่สองคนนะพี่น้องผู้ชายทั้งหมดเขามีสี่คนผู้นี้พี่น้องเขาผู้หญิงไปสองคน หมายความว่ายังไงนะครับสี่ต่อสองนะพี่น้องสี่ต่อสองนะแต่ถ้าไปคนเดียวก็หนึ่งต่อสี่นะครับพี่น้องตายแล้ววันนี้ อันนี้เอาเพื่อนไปด้วยนี่สองต่อสี่ครับขณะที่เขาดึงเพื่อนอยู่นั้นตนเองก็โอ้โห ก็ต้องเอะอะโวยวาย ร้องขอความช่วยเหลือในที่สุดก็พากันวิ่งหนีออกมาได้ทั้งสองคน ถ้าไปคนเดียวนี่เป็นจังไงพี่น้องเขาสี่คนจับผู้ละขานี่มันจะเป็นจังไงล่ะเออสองคนอยู่ข้างบนแขนซ้ายแขนขวา สองคนอยู่ข้างล่างขาซ้ายกับขาขวามันสิไหวเขาบอกสี่คนกับหนึ่งคนนี่อันนี้สองต่อสี่นะครับแต่ก็สามารถวิ่งออกมาได้ถือว่าโชคดีปลอดภัยนางสาวฝนกล่าวด้วยว่าเพื่อนชายทั้งหมดพากันขี่มอเตอร์ไซค์หนีออกจากห้องที่เกิดเหตุไปแล้วตนจึงพานางสาวน้ำเดินไปแจ้งความเอาไว้ไปแจ้งตำรวจนะเพราะว่าสี่คนท่านมันหนีไปแล้วเพราะมันได้ยินมันได้ยินเสียงเอะอะโวยวายไงพี่น้อง แต่ถ้าไม่เอะอะโวยวายมันจะเป็นอย่างไร เกิดว่าเอาเกิดว่าไม่ยิ่งสองคนนี่เนาะเมามาแต่ผุนร้านอาหารแห่งนั้นแล้วเคลิบเคลิ้มแล้วแล้วก็พามากินต่อแล้วกินต่อแล้วเพื่อนอีกสามคนนี้ถ้าไม่ด่วนรีบสังหารจนเกินไปนะค่อยๆเออค่อยๆกินไป ค่อยๆยั่วไปไม่เกลียดผมเหรอ อีกแก้วหนึ่งมันยังไม่ดึกหรอกเดี๋ยวพวกผมจะไปส่งยินดีเอาคอรับประกันเอาหัวรับประกันว่าพวกผมเป็นสุภาพบุรุษยังไงก็ไม่รังแกผู้หญิงเพศแม่อย่างแน่นอนกินไปเหอะเพราะพวกผมเป็นสุภาพบุรุษ จากหนึ่งแก้วก็เป็นสองแก้วชน ฉลองมิตรภาพที่ได้เจอกัน สองสามสี่ห้าเจ็ดแปดเก้ากินฮอดตีสอง ถ้าถึงเวลานั้นมา อะไรมันจะเกิดขึ้นครับ ผมว่าแทบจะไม่ได้บังคับเชียวนะ แทบจะได้บังไม่ไม่ได้บังคับเชียวนะเพราะผู้หญิงก็คงจะอ่อนปวกเปียกไปแล้วเพราะคนกินเหล้าเมายานี่มันเพิ่นคืออย่างนี้พี่น้องมันสิมวนเกือบพูดแล้วชนกึบชนกึบพูดเลยพี่น้อง แต่ผู้ชายสี่คนนี้ใจร้อนจนเกินไป <laughs> พอเพื่อนพาไปดึงแข้งดึงขาสิดึงเข้าห้อง สิแบงพูดกันแล้วโอ้ตายแบบนี้มันมันไม่ได้ครับมันไม่ได้ แบบนี้มีสิทธิ์เข้าคุกแต่ว่าเกมยังไม่เก๋าครับเกมยังไม่เก๋า <laughs> ถ้าเกมเก๋านี่ค่อยๆต้อนไปเป็น step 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 อะไรมันจะไปสู้ สิงโตแก่เออถึงเขี้ยวไม่ดีฟันไม่ดีแต่มันสมองมันเก๋าเกมนะพี่น้องเออจ่าฝูงทั้งหลายนี่มันเก๋าเกมนะมันต้อนไปทีละ step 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 ที่หนึ่งก็คือ ให้โหวตก่อน แต่ว่างดออกเสียง <laughs> ไม่ชอบครับชอบครับคะแนนยังพ่อสูสีเด้ step ที่สองต้อนไปไม่ตะโหวตชื่อ มันก็ยังไม่ผ่านเลยใช่ไหม step ที่สามนี่ให้เปลี่ยนพรรคใหม่มาเลยมาเลยแคนดิเดตจะเอาใครส่งมาก่อนเดี๋ยวจะเชือดให้ดูพูดแล้ว <laughs> เอ๊ะเป็นการเมืองได้ไงนี่อุตส่าห์มาข่าวจุอ้าแล้วนี่ เดี๋ยวจะเชือดให้ดูผลสุดท้าย ไม่รู้ใครหลอกใครนะงานนี้ <laughs> พี่น้องดูไปเรื่อยๆก็แล้วกันนะครับว่าหมู่หรือจ่าเออเออเออเกมหมากนี้เกมนี้ ใครจะเป็นผู้ชนะใครอยู่เบื้องหน้าใครอยู่เบื้องหลัง อันนี้มันก็ยังไม่ชัดเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะยังมีคนยังไม่เชื่อว่าจะเป็นอย่างที่พ่อใหญ่สัมฤทธิ์พูด นะคอยดู เออนักวิชาการกับนักวิชาเกินใครจะเก่งกว่ากันใครจะเจ๋งกว่ากันบุญ <laughs> ถ้าเปรียบแล้วพ่อใหญ่สัมฤทธิ์เป็นนักวิชาเกินครับ ไม่ใช่นักวิชาขาดนะผมเป็นนักวิชาเกิน เออและด็อกเตอร์ศาสตราจารย์ส่วนใหญ่ที่วิพากษ์วิจารณ์การเมืองอยู่ในขณะนี้เขาเป็นนักวิชาการ เวลาพูดเขาจะอิงกฎหมายทุกข้อเลยนะเป๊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 ะแทบจะไม่ออกนอกกรอบเลย อ่ะเพราะฉะนั้นก็รอดูกันต่อไปนะครับ ว่าระหว่างนักวิชาการกับนักวิชาเกินนี่ใคร จะพูดถูก